TataTitiToto ตาตาตีตี้โตโต้ชิคกี้ชิคกี้ไดโน ตาตาตีตี้โตโต้ชิคกี้ชิคกี้ไดโน
ตอนแบ่งแยกชายหญิง
เช้าวันนี้นูนุกชวนตีตี้โตโต้มาเล่นกันที่ริมน้ำ
อืมฉันว่าพวกเรามาแข่งขว้างหินให้กระดอนบนผิวน้ำกันดีกว่า
เอาสิใครเริ่มก่อน
พี่ขอเริ่มก่อน อึ๊บ ว้าวพี่ได้ตั้งสามครั้งแน่
ตาฉันบ้างนะ เย้ของฉันกระดอนตั้งห้าครั้งแน่
เป็นเพราะนายขว้างขวานบ่อยๆแน่เลย ตาฉันบ้างนะ อุ๊บ เย้ ฉันได้สามครั้ง
อืมเดี๋ยวพี่จะทำลายสถิติของนูนุกให้ดู เว้ย ตัวอะไรอยู่ใต้หินน่ะ แมงป่อง นก กระต่าย
โอ้โห แมงป่องตัวเบ้อเริ่มเลย
ระวังสัตว์มีพิษร้ายอยู่ใต้ใบไม้ใต้หิน บางตัวอาศัยใต้ดิน วิ่งเล่นก็ต้องระวัง ระวังงูพิษ ระวังแมงป่อง ระวังตะขาบระวังต่อแตน ถ้าเห็นรังผึ้ง อย่าเข้าไปใกล้ อยู่ห่างเอาไว้ จะไม่เจ็บตัว
มาขว้างกันต่อเร็ว
เล่นอะไรกันอยู่เหรอพี่ตีตี้พี่โตโต้นูนุก
เราเล่นขว้างหินให้กระดอนบนผิวน้ำอะ
ขอเล่นด้วยสิ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเกมของผู้ชายผู้หญิงน่ะไปกระโดดหนังยางไป
อ้าวมีแบ่งเป็นเกมของผู้หญิงของผู้ชายด้วยเหรอ ก็ได้แล้วอย่ามาขอตาต้าเล่นบ้างแล้วกัน
เดี๋ยวสิตาต้า ฉันว่าเล่นขว้างหินเนี่ยตาต้าก็เล่นได้นะ
แต่พี่ว่าตาต้าควรจะไปเล่นกับโตย่าหรือเทอร่อนมากกว่า
หลังจากนั้นตาต้าก็ไปชวนโตย่ามาเล่นด้วย
แล้วตีตี้กับโตโต้ไปไหนล่ะตาต้า
เขาไปเล่นกันในกลุ่มผู้ชายอย่าไปสนเลยเรามาทำขนมกันดีกว่า
ทำขนมอะไรดีล่ะ
ตาต้ามีสตรอเบอรี่เรามาทำพายสตรอเบอรี่กินกันดีไหม
สตรอเบอรี่หน้าตาเป็นยังไงเหรอ
โตย่าช่วยตีแป้งนะส่วนตาต้าจะเตรียมสตรอเบอรี่
ไม่นานตาต้าก็อบพายสตรอเบอรี่เสร็จ
ว้าวน่ากินสุดๆเลย
รอให้เย็นอีกนิดก็กินได้เลย
ทำอะไรกินกันเหรอ กลิ่นหอมไปไกลเลย
เรื่องของผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยว
อ้าว ยังไม่หายงอนอีกเหรอ พี่หิวมากเลย ขอกินบ้างสิ
ไม่ให้กินนี่เป็นขนมของผู้หญิง
พี่ขอโทษที่พูดแบบนั้น
พี่โตโต้ไม่ได้ตั้งใจจะแบ่งแยกผู้ชายผู้หญิงหรอกเขาแค่ตกใจที่เจอแมงป่องอะ
นะ ขอกินชิ้นหนึ่งนะ ท้องพี่ร้องใหญ่แล้วอ่ะ
ก็ได้กินเสร็จแล้วช่วยเอาถาดไปล้างด้วยนะถาดมันหนักผู้หญิงอย่างตาต้ายกไม่ไหว
ได้อยู่แล้วงำโอ้ยร้อนก็ไม่บอก